สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมพามาดูการพัฒนาการของน้องเบอร์เบิ้ลมาร์คกันครับ ต้นนี้ต้นแรกที่ผมซื้อมานะครับ มีอยู่ เก้า ใบครั้งแรกเลยทุกคน และเดือนที่แล้วนะครับ น้องกางปีกให้ สี่ ใบ ทุกคนดูการเปลี่ยนแปลงครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนดิน แล้วก็ได้ทำการฉีดบำรุงทางใบ ให้กับน้องได้ครบ สอง อาทิตย์ ทุกคนดู เดือนนี้เพิ่งเข้าวันที่ สิบเอ็ด ครับทุกคน น้องกางปีกรวมแทงยอดแล้วนับรวมได้ สิบสาม ใบ ใช่ครับ อาทิตย์แรกน้องกางปีกกางปีกแทงยอดให้ผมได้ถึง สิบสาม ใบครับเพื่อนๆ สุดไหมล่ะครับ แล้วลายแบบไม่ได้ขี้เหร่ด้วยนะ ลายฮาร์ป ลายวากิว ลายมาอย่างสวยเลยอะครับ แต่พลาดนิดนึงตรงที่ว่าแหมมันมีใบเผือกมา สองสามใบ แต่ก็ดีกว่าเขียวแล้วนะ <laughs> เอาดูยอดสิ ดูยอดสิทุกคน อื้อหือ แทงยอดกันให้พรึบพรับกันเลย สุดจริงๆครับ แบบดินได้ ความชื้นได้ แสงได้ และสารอาหารได้ แล้วก็แบบบำรุงทางใบด้วย โอ้โห คือแบบสุดๆเลยครับทุกคน สุดจริงๆ มันเจริญเติบโตได้ดีจริงๆครับ ทุกคนลองคูณดูนะ เดือนนี้ครับ กลางกลางปีกกลางใบให้ผม สิบสาม ใบ คูณ สี่ร้อย เข้าไปดูครับ ว่าผมจะได้กำไรจากการกางปีกของน้องเนี่ยเท่าไหร่ครับเดือนนี้ ทุกคนลองคูณดูนะ สุดมากๆ ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าน้องๆที่บ้านเป็นยังไงบ้าง ต้นนี้ไม่หลุดเขียวเลยแม้แต่ใบเดียวครับ ด่างทุกใบเป็นคอมแพคด้วยนะ